เปิดดวงลัคนาราศีธนูประจำเดือนเมษายนนี้ เป็นเดือนที่ มีเกณฑ์จะพบความสำเร็จ มีโปรเจกต์เข้า เงินดีรีบลุยได้เลย สวัสดีครับชาวลัคนาราศีธนูทั่วไทยและทั่วโลกเลยนะครับเพราะลัคนาราศีธนูเนี่ยบอกไปแล้วครับว่าจะถูกโฉลกกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศมีหลายท่านรับชมอยู่ต่างแดน มาฟังกันเลยครับว่าจะเป็นเช่นไรนะครับ ก็จะดูทั้ง5เรื่องนี้แบบละเอียดนะครับไปวางแผนชีวิตได้เลยนะครับตรงจุดนี้แต่ก่อนไปฟังครับอาจารย์เกตเทวาครับ ได้ทำคลิปพระราหูย้ายนะครับโอ้โหและการย้ายครั้งนี้ส่งผลดีกับชาวธนูนะครับจะย้ายเดือนหน้าแล้วนะ ใครยังไม่ได้ไปฟังแตะลิงก์ไว้มุมขวาบนนะครับเข้าไปฟังกันได้เลยนะครับ ทีนี้ครับเรามาเริ่มกันที่การเงินและโชคลาภครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า ชาวธนูเนี่ย เดือนนี้ถ้าจะเจออะไรนะครับให้บอกไว้เลยครับจะเป็นเดือนสุดท้ายแล้วครับ จะลาขาดจากความจนความอับโชคความไม่สมหวังแล้วครับเพราะเดี๋ยวเดือนพฤษภาคมครับดาวพฤหัสบดีจะย้ายครับมาเล็งลัคนาได้ณละอุดมเกณฑ์โอ้โหทีนี้แหละ ความสุขความสำเร็จเศรษฐีร่ำรวยก็จะมานะครับเพราะนั้นเมษานี้อดใจรอไว้ได้เลยนะและที่สำคัญคือดาวการเงินคือดาวเสาร์ตอนนี้โคจรร่วมกับดาวพุธเป็นคู่มิตรเป็นคู่สมพลแสดงว่าช่วงนี้เงินทองไหลมาเทมาจากการติดต่อเจรจาสื่อสารค้าขาย consult หรือจากงานดาวพุธเป็นดาวการงานก็ลุยเลย ลุยในงานได้เลยนะครับหรือสัมพันธ์กับคนรักคู่ครองหุ้นส่วนมีลูกค้าเห็นไหมก็แปลว่าถ้าเรายังขยันยังสู้ยังลุยยังทำก็จะได้มาครับนะแล้วพอวันที่11 เมษาใช่ไหมครับดาวพุธย้ายออกจากดาวการเงินไปแล้วยังมีดาวเกตมาเล็งอีกอ้าวได้จากเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วครับงานนี้เห็นไหมท่านก็จะอำนวยอวยชัยให้เรายังได้เงินได้ทองลองไป บอกกล่าวท่านตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับ ก็มีเกณฑ์จะเสริมในเรื่องการเงินการทองให้กับเราได้อีกนะครับและดาวเสาร์ดาวการงานเราเนี่ยเดินหน้าอยู่แล้วนะก็แปลว่าเฮ้ยก็ไปต่อได้แล้วก็ได้ณละอุดมเกณฑ์เพราะนั้นดูทรงแล้วเนี่ยการเงินก็จะมีเข้ามานะครับ มากมาย2ดาวอาทิตย์อีกย้ายวันที่14เมษายนเห็นไหม ดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งอุดอยู่ในภพปุตตะอาทิตย์มาจากเรือนสุภะสุภะปุตตะคืออะไรก็จะมีโปรเจกต์โครงการงานต่างๆมาให้ทำ พอทำแล้วเราก็จะประสบความสำเร็จไงโปรเจกต์เข้าเยอะเข้ารัวๆอย่างเงี้ยก็เงินมาไงเห็นไหมก็แปลว่าก็ดีใจด้วย นะ และ2ก็คือดาวเสาร์เนี่ยยังโคจรอยู่ในเรือนสหัชชะก็แปลว่าอะไรต้องเดินทางนะต้องออกไปพบปะผู้คนนะถ้าติดถ้าอินดี้ก็อดนะก็ไม่ค่อยเข้านะอันนี้ก็ให้รู้ไว้นะในส่วนของการเงินเราส่วนของโชคลาภแล้วก็ดูดาวศุกร์เป็นหลักเจ้าเรือนลาภะก็ยังโคจร เป็นอุดอยู่นะแต่ก็พักองศาก็แสดงว่า เลขเก่าๆครับตามได้เลยครับยังมีเกณฑ์จะออกถ้าเราเล่นแล้วยังไม่ออกนะ2อยู่ในเรือนพันธุก็เลขบ้านเลขรถอีกแล้วก็จะมีมานะครับโดยเฉพาะ ดาวพุธเนี่ยจะมาเสริมวันที่11เมษายนอีก ดาวพุธเป็นคู่มิตรกับดาวศุกร์นะเป็นคู่ธาตุน้ำอีกแล้วผมก็บอกว่าถ้าซื้อแถวริมน้ำ นะครับข้างแม่น้ำข้างคลองหรือบ่อน้ำเล็กๆอะไรได้หมดหรือ ตรงนั้นเป็นร้านกาแฟเป็นร้านขายน้ำดื่มโอ้โห มีสิทธิ์จะถูกรางวัลได้ เยอะแยะเลยนะครับแต่อย่างที่บอกทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ ดาวศุกร์ในพื้นดวงเกิดของท่านด้วยนะว่าตอนเกิดเป็นอุดแบบนี้ไหมเป็นเกษตราธิบดีไหมอะไรเงี้ยถ้าเป็นนิดเป็น ปะอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็จะไม่ค่อยได้หรือได้น้อยหรือเป็นวินาศอะไรอย่างงี้อีกนะเห็นไหมก็ขึ้นอยู่กับดาวศุกร์ในพื้นดวงเดิมของท่านถ้าอยากรู้จริงๆแต่ก็จองมาได้ครับแอดไลน์ @เกเทวา65นะครับค่าครูแค่999 บาทในปีนี้ดูให้ครบทุกเรื่องนะไม่ได้ดูเรื่องโชคลาภเรื่องเดียวหรอกเพราะฉะนั้นก็ให้รู้ไปก่อนว่าการเงินยังดูไปต่อได้ โชคลาภก็ยังเป็นอุดอยู่ก็ยังดีนะครับตรงจุดนี้นะ ต่อมาการงานการเรียนครับการงานคือดาวพุธครับอันนี้ผมจะยกเคสตัวอย่างนะ เพราะดาวพุธตอนที่คุยกันอยู่เนี่ยเป็นเทวีโชคถึงวันที่11เมษายนไงมันก็อีก10กว่าวันใช่ไหมครับเทวีโชคเนี่ยก็คืออย่างท่านเนี้ยเขาก็นารีอุปถัมภ์มันก็ซื้อกับผู้หญิงอันนี้มองในเรื่องโชคลาภเนาะแต่ถ้ามองในเรื่องการงานทำยังไงก็งานเราก็ต้องไปดีลกับผู้หญิงติดต่อกับผู้หญิงเป็นสะพานเป็นจิ๊กซอว์เป็นสื่อกลางก็จะดีใครมีสินค้ากับผู้หญิงก็จะดูขายได้ง่ายขายดีเป็นพิเศษเห็นไหมหรือใช้ความอ่อนโยนเน้น service เน้นบริการแต่งกายแต่งตัวดีทำให้เขารักเราทำให้เขาเมตตาเราดิพูดจาดีๆสิ เนี่ยมันก็จะได้หรือบางทีนะ ไม่ต้องทำก็มาเลยเพราะว่าเทวีโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์พระราชาราชินีไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองเหมือนดาวเรามันได้จังหวะที่ดีอ่ะงานได้จังหวะที่ดีจรอ่ะ เราก็ทำไปเพราะนั้นก็รีบทำรีบลุยเลยนะ ให้เสร็จก่อนวันที่11เมษายนถ้าเป็นไปได้ก็คือก่อนสงกรานต์ เคลียร์งานให้เสร็จให้เรียบร้อยเลยมีสิทธิ์จะประสบความสำเร็จนะครับและได้เงินด้วยเพราะอยู่กับดาวการเงินแต่จะเป็นหนังคนละม้วยหลังวันที่11เมษายนครับเพราะดาวการงานจะไปเจอดาวราหูพุธอันธพาลวิวาทราหูเอาแล้วเจอคู่ศัตรูเห็นว่างานจะหนักงานจะเหนื่อยงานต้องแก้ปัญหา นะครับเกี่ยวกับ งานเราเลยถึงสิ้นเดือนเมษาเลยแล้วดาวพุธถึงจะย้ายออก โอ้โหเป็นไงเพราะนั้นบอกไว้เลยนะงานเราจะมี2 part ที่สุขสบายหน่อยชิลหน่อยก่อน11เมษาหลัง11เมษาก็เตรียมตัวเตรียมใจไว้ก่อนว่าจะเจอเรื่องราวเหล่านี้นะเพราะนั้น ถ้าใครทำงานแก้ปัญหาก็จะโชคดีเป็นพิเศษเช่นรับซ่อม รับตกแต่งต่อเติมซ่อมแซมฟื้นฟู renovate เป็นทนายความผู้พิพากษาอัยการเป็นหมอดูอะไรอย่างเงี้ย รับ ดีดบ้าน รับทุบตึกอาคารอะไรเงี้ยอันนี้มันชัดเลยนะหรือระวังจะมีคนมา discredit มีคนมาปั่นมีคนมาทำให้เราเสื่อมเสียชื่อเสียงมีคนมานินทาว่าร้ายในงานเราก็ต้องระมัดระวังแต่ก็ไม่ต้องไปอะไรมากปล่อยผ่าน2บางที งานเรามันมีเรื่องต้องเซ็นเอกสารไอ้พวกเซ็นเนี่ยระวังจะผิดพลาดหรือความลับในงานจะถูกเปิดเผยบางทีเราก็อยากรู้จังทำไมปีนี้เราไม่ได้ทำไมงานนี้เราไม่ได้ไม่รู้เลยแต่พอหลัง11เมษายนอ๋อมีพายกระซิบมาบอกได้รู้ตรงนั้นตรงนี้อ๋อเขาไม่เอาเราเพราะอะไรมันยังไม่ถึงเวลาหรือเขาดองเพราะอะไรเฮ้ยเป็นไปได้หมดครับ เนี่ยเพราะฉะนั้น งานเราก็จะมีอะไรเยอะๆหน่อยช่วง11เมษายนนะครับก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้นะครับส่วนการเรียนแหมก็ยังเป็นอะไรที่ยังแบบต้องอ่านเยอะๆต้องสู้ต้องลุยครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีอะไรเดือนนี้ถ้าสอบอะไรก็ระวังระวังหน่อยเป็นกำลังใจให้แต่ว่าถ้าเป็นเดือนหน้านะทุกอย่างจะพลิกเลยนะครับดาวพฤหัสเล็งเนี่ยโอ้โหทำอะไรก็สอบติดไปหมดเลยนะเพราะฉะนั้นอดทนหรืออ่านไป2เท่า3เท่าก็จะช่วยได้นะครับตรงจุดนี้นะ ต่อมาเรื่องความรักครับ ความรักก็คือดาวพุธเหมือนกันเห็นไหมก็จะมี2แบบ แบบแรกก็คือดีหน่อยช่วงก่อนวันที่11เมษายนเพราะดาวพุธได้เทวีโชคคนรักสายเปย์เลยนะโอ้โหดาวคนรักไปสัมพันธ์กับดาวการเงินเป็นคู่มิตรกันด้วยแปลว่ามีเกณฑ์จะได้เงินมีเกณฑ์จะเปย์มีเกณฑ์จะได้ทรัพย์สินอะไรง่ายๆแฟนจะน่ารักมากหรือถ้าใครเจอช่วงก่อนที่11เมษายนเขาก็จะเป็นเจ้าบุญทุ่มเป็นคนสายเปย์ เห็นไหมเราก็ ไปทำได้เลยแต่ถ้าหลัง11เมษาเอาแล้วครับพุธอันธพาลวิวาทราหูพุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบามักเมาเสพโสมจนสมสารโอ้โหเรื่องความรักต้องระมัดระวังเลยหลัง11เมษาครับจะมีปัญหาจะทะเลาะจะหงุดหงิดจะมีมือที่3จะจับได้ความลับจะถูกเปิดเผยเพราะนั้นใครที่มีเล็กมีน้อยระมัดระวังบางทีไม่รอดอันนี้ก็ตัวใครตัวมันเพราะคุณไปทำเองนะครับแต่ถ้าใครไม่มีก็จะสบายใจได้หรือบางทีก็ระวังระหองระแหงทะเลาะกันด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่อง ถ้าให้ดีนะผมแนะนำอย่างนี้ทางแก้ไงคือพุธราหูเนี่ย ดาวแฟนเราไปเจอคู่ศัตรูในเรือนพันธุก็แสดงว่าทะเลาะกันที่บ้านแต่ถ้าเราอยู่นอกบ้านล่ะเช่นเราไปเที่ยวไปพักร้อนไป holiday แล้วนี่ก็หน้าร้อนใช่ไหม ไปทะเลอะไรก็เปลี่ยนบรรยากาศก็ไม่ทะเลาะกันแล้วก็ได้เห็นไหมบอกทางแก้ไว้แบบ เสร็จสรรพเลย นะก็จะดีแต่ระวังนะอย่าเสน่ห์แรงเกินไปช่วงนี้คอยดูหลัง11เมษายนเสน่ห์แรงมีคนอยากได้เรามีคนมากุ๊กกิ๊กอะไรกับเรา ถ้าเรามีแล้วเราก็หยุดถ้าเราไม่มีอันนั้นก็แล้วแต่คุณนะครับถือว่าจะมีคนเข้ามาแล้วกันเรียกว่าฮอตก็ได้อะไรอย่างเงี้ยหรือเจอกันผ่านโลกออนไลน์แต่เจอกันผ่านโลกออนไลน์ก็ต้องเช็คกันดีๆนะครับว่าจะใช่หรือเปล่าว่าจะโสดจริงหรือเปล่านะอันนี้ก็ฝากไปด้วย ต่อมาเรื่องของครอบครัวครับ ครอบครัวโอ้โหมีพุธราหูแล้วดาวครอบครัวคือดาวพฤหัสยังอยู่ในเรือนอริอันนี้ก็เดือนสุดท้ายเหมือนกันที่จะเจอเรื่องเหนื่อยๆเรื่องหนักๆเช่นทะเลาะกับคนที่บ้าน เช่น ข้าวของเครื่องใช้เสียหายรถลาต้องซ่อมประกันอย่าให้ขาดอะไรแบบนี้นะครับ ถ้าเราเตรียมตัวก็ป้องกันได้ หรือบางทีก็เปลี่ยนบรรยากาศโอ้โหในเมื่อมันมีดาวแรงๆอ่ะพุธราหูอยู่ในเรือนพันธุหลังสงกรานต์อย่างเงี้ยก็ออกไปเที่ยวออกไปเปลี่ยนบรรยากาศ ไปทะเลไปน้ำตกอะไรอย่างเงี้ย ก็จะไม่ค่อยทะเลาะกันแล้ว นะมันก็จะเป็นกิจกรรมให้มันสนุกสนานเช่นพ่อแม่ลูกหรือเราพาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวบ้างก็ได้ก็เป็นการดีนะครับตรงจุดนี้ เห็นไหมและพอเข้า เดือนพฤษภาโอ้โหดาวพฤหัสดาวเกี่ยวกับความรักครอบครัวและดาวตัวเองเนี่ยจะย้ายได้อุดมเกณฑ์เลยนะก็จะมีแต่เรื่องราวดีๆมีแต่ข่าวดีเพราะฉะนั้นถ้ามันมีอะไรผมบอกเลยนะชาวธนูเดือนนี้ the last month เดือนสุดท้ายผ่านได้อย่างแน่นอนเพราะเราอดทนมาเป็นปีๆแล้ว พูดอย่างนี้เลยไหมฟังแล้วเป็นมีกำลังใจใช่ไหมครับก็ดีแล้วเพราะผมต้องการให้ท่านเข้าใจว่าเฮ้ยอนาคตดีๆรอเราอยู่นะ แล้วก็ฝากเรื่องหนึ่งก็คือ เรื่องลูกก็ได้สำหรับคนที่ยังไม่มีลูกแล้วกันนะ เพราะดาวลูกคือดาวอังคารเนี่ยจะเข้าเรือนมรณะ คนที่ยังไม่มีลูกแล้วเกิดไปมีอะไรกับใครใช่พวกคนโสดนั่นแหละ เนี่ยมันมีพุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบามากเมาเสพโสมจะสมสารก็มีเกณฑ์จะได้กันแล้วระวังมีเกณฑ์ติดลูกติดลูกแล้วยังไม่พร้อมต้องไปทำแท้งโอ้โหชีวิตจะ ต่ำตมเลยนะ จะไม่ดีพูดอย่างนี้เลยเพราะนั้นทำอะไรมีอะไรกันต้องป้องกันนะครับ แล้วถ้าคนมีลูกแล้วล่ะลูกไปเป็นมรณะแล้วอ๋อลูกอยู่ไกลลูกไม่ค่อยได้ใกล้ชิดกันลูกมีงานมีโปรเจกต์ไปไกลๆหรือบางครั้งถ้ามันพื้นดวงไม่ดีมากลูกอาจจะดื้ออาจจะซนลูกอาจจะไปทำอะไรเสียผู้เสียคนทำให้เรา เสียเงินเสียทองนะก็ต้องระมัดระวังก็ช่วงนี้ก็ต้องดูแลลูกให้ดีๆหรือดูแลบริวาร ให้ดีๆอย่าไปทำอะไรเสียหายนะก็กำชับหน่อยสิตรวจสอบหรือบางทีก็ลูกป่วยอะ ก็เข้าเรือนมรณะบางทีก็ป่วยยังเด็กอยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็ป่วยก็ต้องไปเสียค่ารักษา แต่ก็มีเงินจ่ายอะไรอย่างเงี้ย ก็ฝากไว้ด้วยนะดูเรื่องบุตรเรื่องบริวารเรื่องลูกเรื่องลูกน้องหรือสัตว์เลี้ยงน้องหมาน้องแมวอะไรอย่างนี้ป่วยเจ็บต้องพาไปคลินิกเข้าโรงพยาบาล ถ้ามีก็มาตามนัดมาตามดาวแต่ถ้าเรารู้ก่อนเราก็ป้องกันอย่าให้ไปทำอะไรแปลกๆเนี่ยปิดเป็นระบบปิดอะไรเงี้ยก็จะดีดูแลลูกอย่างใกล้ชิด แต่ต้องมีเหตุผลนะครับไม่ใช่ไปใส่อารมณ์เดี๋ยวมันจะเตลิดเปิดเปิงเห็นไหมดูให้ครบทุกเรื่องอย่างแท้จริงอะไรดีก็บอกว่าดีอะไรไม่ดีก็ต้องหาทางป้องกันแก้ไขโอ้โหดีขนาดนี้ถ้าอยากดูจริงๆจังแอดไลน์ @gettewa65 มาได้เลยนะครับ สุดท้ายเรื่องสุขภาพก็เนี่ยถ้าจะมีอะไรเจ็บป่วยถ้าจะไม่ค่อยสบายตัวสบายใจก็เดือนสุดท้ายเพราะดาวพฤหัสอยู่ในเรือนอริเป็นเดือนสุดท้ายดาวประจำตัวเราเดี๋ยวเดือนพฤษภาก็ดีขึ้นก็อดทนไว้ไปปรึกษาหมออะไรอย่างนี้หรือดูแลสุขภาพออกกำลังกายครับก็จะช่วยได้ครับ แล้วก็ก่อนจากกันไปก็จะมีเลขนำโชคฝากไว้ให้ในเดือนเมษายน3162นะครับขอให้ชาวธนูเฮงๆรวยๆครับและท่านใดนะครับ อยากดูดวงลึกๆละเอียดแม่นๆครบทุกเรื่องทุกมิติ360องศา ไปฟังกันต่อจะมีบอกว่าค่าครูเท่าไหร่ดูได้บ้างต้องทำยังไงแล้วก็ภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลก็ภาพรูปดวงเองมีติดตัวประจำตัววิธีอย่างไรฟังตามนี้ได้เลยครับแล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ แน่นอนครับใครฟังแล้วชอบแล้วใช่ถูกใจแม่นตรงนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe นะโดยเฉพาะกระดิ่งครับกระดิ่งนี่คือจะ ต้องกดด้วยนะครับเพราะจะส่งคำทำนายไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนลงมือทำก่อนจะได้รวยก่อนครับถ้ามีปัญหาอาจารย์เกตวาบอกทางแก้จะได้รอดก่อนครับแล้วก็กดไลค์กันเยอะๆได้เลยแล้วก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นนะครับอาจารย์เกตเทวาอ่านทุกข้อความครับแสดงความเห็นมาได้เลยแล้วก็กดแชร์นะครับโดยเฉพาะข้างปุ่มกดแชร์ครับมีปุ่ม Super Thanks ครับขอบคุณมาในระบบก็ได้นะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพันก็ยินดีนะครับหรือจะขอบคุณนอกระบบหรือขอบคุณตรงๆกับอาจารย์เกตเทวาได้เลยนะครับก็ โอนเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีตามนี้เลยนะครับเลขที่บัญชี 9824823158 นะครับก็จะขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่โอนมานะครับตรงนี้และแน่นอนครับ ท่านใดนะครับที่สนใจอยากดูดวงชะตาส่วนตัวของเรานะครับ อาจารย์เกตเทวายินดีครับและที่ทายไปนะครับอาจารย์ทายจากวงกลมดาวนอกก็คือดาวจรนั่นเองนะครับถ้าจะให้แม่นยำลึกๆละเอียดละเอียดวางแผนชีวิตได้ครบ360องศานี่ต้องดูดาวตอนเกิดด้วยนะครับก็คือต้องมีวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับก็จะได้ภาพกรอบสีน้ำเงินนี้นะเป็นรูปดวงเราเองนะครับอาจารย์ก็จะดูดาวเกิด10ดาวจร10อีก12เรือนภพนะครับและช่องขวามือก็เป็นทักษามีเดชสีมูลละอีก8ช่องครับแล้วก็ฤกษ์เกิดครับทริโทมัทโนภูมิปาโลราชาฤกษ์อีก9ฤกษ์ครับรวมแล้วมีความเป็นไปได้นะครับในชีวิตคนคนหนึ่งมากกว่า 86,400 แบบครับหรือจะเรียกว่าหลักแสนแล้วก็ได้ครับแต่ค่าครูอาจารย์เกตเทวาถูกมากครับอยู่ที่หลักร้อยครับ999 บาทเพียงเท่านั้นครับสนใจอย่าช้าครับ add ไลน์ @เกตเทวา65หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะครับแล้วก็ทำการจองมาได้เลยครับอาจารย์เกตเทวาดูดวง full time ครับเพราะฉะนั้น รับประกันได้ดูภายใน 24 ชั่วโมงหลังจองมาอย่างแน่นอนนะครับตรงนี้ไม่ต้องกลัวโดนหลอกโดนโกงนะครับ จองมาได้ดูอย่างแน่นอนจัดให้นะครับวางแผนชีวิตแบบละเอียดละเอียดกันได้เลยนะครับ และตรงนี้ครับมีรีวิวสั้นๆครับให้ทุกท่านได้แม่นใจเข้าไปอีกนะครับ เคสนี้ครับขอบคุณมากเลยนะครับดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาแล้วประทับใจมากอาจารย์ทักมาก่อนเลยตามที่ชีวิตอยู่เป็นปัจจุบันเห็นไหมจะทักมาก่อนเลยนะครับแบบแม่นมากแม่นเวอร์ครับแถมยังให้คำแนะนำละเอียดละเอียดอีกเยอะเลยถ้าเป็นหมอดูคนอื่นจะรีบๆครับแต่บอกแล้วครับผมไม่รีบผมละเอียดละเอียดครับเจาะลึกกันไปเลยประทับใจสุดๆเลยค่ะเห็นไหมขอบคุณอาจารย์มากเลยค่ะนะนี่คือท่านแรกนะครับ ท่านที่สองครับ เนื่องจากอาจารย์เกตเทวาดู จะมีสีมงคลกับตัวเลขมงคลเลขพารวยครับ ท่านนี้ก็เลยบอกว่าสวัสดีค่ะอาจารย์เปลี่ยนตัวเลขตามที่อาจารย์บอกครับวันนี้แฟนโอนเงินก้อนใหญ่มาให้เลยค่ะเห็นไหมครับถ้าเราได้ใช้ตัวเลขดีๆที่ตรงกับดวงเราชีวิตเราครับรับประกันเลยครับสิ่งดีๆเงินทองจะเจริญรุ่งเรืองไหลมาเทมาได้ง่ายขึ้นนะครับหรือถ้าเกิดอุปสรรคติดขัดอะไรก็จะผ่านได้รวดเร็วมากขึ้นเจอก็ไม่เยอะนะครับแต่เรื่องดีๆจะมาหาเราได้ไวมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นจองมาได้เลยนะครับ
แล้วก่อนจากกันไปครับ อาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับ มีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวดจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับ และมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับ ให้สีอะไรไปนะครับ ไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับ จะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ 3ครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวา ได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับ รู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับ 4ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับ เวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับ เขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับ และอธิษฐานขอพรครับ ผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับ สุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับ จะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ และมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชค ได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโหดีขนาดนี้ครับ บูชาเพียง 199 บาทเพียงเท่านั้นครับ สนใจก็ add ไลน์มานะครับ @greattewa65 ครับ ทักมาสั่งภาพดวงครับ แล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับ บอกชื่อนามสกุลจริง วันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับ แล้วก็โอนเงิน 199 บาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับ อาจารย์เกตเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ
และตอนนี้ครับจับตาการตลาดสายมูครับเรียกว่ามาแรงมากนะครับ เรียกว่าสายมูอินฟลูเอนเซอร์ก็ได้นะครับอาจารย์เกตเทวาก็เลยรับดูดวงนอกสถานที่หรือออกอีเวนต์สายมูไปพูดไปบรรยายเรื่องดวงเพื่อเรียกลูกค้าให้กับท่านได้เลยนะครับ ลูกค้าท่านก็จะมามากขึ้นมามากขึ้นก็ท่านก็มียอดขายมากขึ้นนั่นเองนะครับก็เรียกว่าเราจะสำเร็จร่ำรวยไปด้วยกันนะครับอย่างภาพตัวอย่างก็ออกอีเวนต์ Isuzu Mu X มานะครับก็ได้ไปบรรยายและดูดวงให้กับคนที่จองรถโอ้โหเพราะนั้นจองกันเพียบเลยครับขายรถดีมากนะครับเพราะนั้นถ้าท่านอยากได้แบบนี้อย่าช้าครับ add ไลน์ @greattewa65 พิมพ์ว่า ออกอีเวนต์สายมูมาได้เลยนะครับ สุดท้ายแล้วครับอย่าลืมครับรับชมวิดีโอถัดไปที่เหมาะสมกับคุณที่คัดสรรมาให้อย่างดีแล้วนะครับไปชมกันต่อได้เลยนะและท่านใดอยากรู้ลัคนานะครับฝากวันเดือนปีพ.ศ.เกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวอาจารย์เกตเทวาจะมาตอบให้แล้วก็ไปฟังลัคนาของท่านก็จะได้แม่นยำมากนะครับและอย่าลืมครับกด ติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับเพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้รอดก่อนครับแล้วพบกันครับอาจารย์เกตเทวา